สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งอีกแล้วครับวันนี้พี่อึ่งเอารถ Mercedes-Benz นะครับมาให้ดูกันคันหนึ่งครับเห็นราคาเนี่ยย่อมเยาปีใหม่นะครับผมคันนี้ผมเห็นว่านะฮะราคาแล้วก็คุณภาพแล้วก็ตัวถังรถเนี่ยน่าจะไปไวก็เลยเอาขึ้นมารีวิวให้ครับวันนี้ผมเอา BENZ C350e Plug-in Hybrid นะฮะปี 2017 จด 2018 ครับสีเทาเป็นรุ่นตัว Avantgarde ลูกค้าได้เปลี่ยนหน้ากระจัง Diamond Grille มาใส่ไว้ให้นะครับผมสภาพสวยเลยหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับผมบกคู่มือกุญแจสำรองครบเลยครับราคาไปเลยครับผม 889,000 บาทครับผมคันนี้ต้องบอกเลยครับว่าพี่อ้วนเนี่ยเพิ่งเอาไปเข้าที่ศูนย์ Mercedes-Benz ที่ตลิ่งชันมานะครับเพื่อเอาไปเช็คแบตเตอรี่มาเอาไปเช็คพวกคอมแอร์มาเอาไปเช็คทุกอย่างมาคันนี้นะฮะศูนย์บอกเลยว่าแบตเตอรี่สมบูรณ์อยู่ครับผมคันนี้นะฮะยังสมบูรณ์เปรี้ยเลยและที่สำคัญครับยังเหลือรับประกันนะฮะแบตเตอรี่นะฮะ10 ปีนะครับผมนี่ครับหรือว่า 150,000 โลของเขาอยู่นะครับผมมาดูภายในตัวรุ่น Avantgarde ครับสวยมากๆครับคันนี้ไมล์วิ่งมา 100,000 กับ 7,000 โลเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม cruise start ครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction หลังก้านพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีตัวเล่นเกียร์หรือว่าตัว paddle shift นั่นเองมาพร้อมกับเกียร์คอแบบ7 speed นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้ๆเลยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะมาพร้อมกับตัว trackpad หรือว่าตัว iDrive โหมดการขับครับมาทั้งหมดนะฮะ5โหมดเลยครับ InDrive View Dual Sport บวก Sport Comfort Eco ครับผมตัวนี้นะฮะสภาพแบบนี้อย่าช้าครับกับราคาแบบโดนใจแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายครับว่าเป็นยังไงครับผมมาดูด้านท้ายกันเลยครับผมด้านท้ายนะฮะสีสันเต็มหมดเลยนะฮะคันนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะฮะไฟนุ่งไฟท้ายไม่แตกตรงชาร์จของเขาครับอยู่ตรงนี้นะฮะตรงชาร์จผมมีสายชาร์จนะครับผมไว้ให้ครบเซตเลยนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายครับฝาท้ายเปิดง่ายนะฮะนี่เปิดขึ้นมานะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะคันนี้นะครับแบตเตอรี่ของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับพี่อ้วนเอาไปเช็คแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้สบายใจหายห่วงครับศูนย์การันตีนะฮะว่าแบตเตอรี่นะฮะยังเหลือนะฮะเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเต็มเลยนะครับคือชาร์จไปเนี่ยก็คือเต็มเปรี้ยเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะไปเช็คมาไว้ให้เรียบร้อยเอามาดูรอยตะเข็บรอยแนวยาครับเดิมๆครับสภาพคันนี้ด้านท้ายสวยครับผมเอาเดี๋ยวมาดูสีรอบๆด้านข้างครับถือว่าสดใสครับนะฮะไร้ริ้วรอยเลยคันนี้นะครับผมถือว่ารถพร้อมใช้งานเลยหรือว่าพร้อมปล่อยได้เลยนะฮะมาพร้อมกับยางใหม่ๆเลยนะครับผมมาดูโซนด้านหน้าครับก็จะเป็นไฟ daylight นะฮะไฟโปรเจคเตอร์โคมดำนะฮะกระจังหน้าเนี่ยลูกค้าซื้อมาใส่นะครับผมเป็นกระจังหน้า Diamond Grille รู้สึกว่าคันนี้จะมีกระจังเก่าให้อยู่นะครับผมแต่ว่ากระจังเก่าเนี่ยแต่ต้องถามน้องเซลล์ดูนะคันนี้นะฮะแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมี2กระจังกระจังแรกและกระจังที่2คันนี้ใส่กระจังที่2อยู่นะครับผมเอ้าเดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงดูสักหน่อยครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าเครื่องยนต์ 2,000 ครับรีดแรงม้าได้211 แรงม้านะครับผมถือว่าไม่น้อยครับมาดูหัวน็อตฝากระโปรงนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่แกะไม่ถอดนะครับผมแผงกันจนความร้อนยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงแปะตรงตัว สี mark นะฮะตามหัวน็อตนะฮะอยู่เดิมๆทุกตัวเลยหัวน็อตแก้มรับประกันเลยครับทั้งซ้ายและขวาไม่มีการแกะการถอดคานหน้าเป็นคานหน้าเดิมๆครับการันตีจากพี่อึ่งให้ตลอดชีวิตเลยว่าคันนี้รถสวยประวัติศูนย์ดีครับคันนี้นะฮะใครที่อยากได้ราคาเบาๆนะฮะได้รถปีใหม่ๆเลยนะฮะคันนี้นะฮะ นี่เลยครับผม 889,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องห่วงครับจัดไฟแนนซ์ได้1 ล้านบาทนะครับตอนนี้นะครับผมและหลายคนบอกว่าพี่เอิงอยู่ที่ Breyton Sure เนี่ยตอนนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผมลูกค้าถ้ามีเครดิตดีนะฮะเอาไปเลยครับ 2.49 2.59 นะครับผมนี่เลยนะฮะดอกเบี้ยต่ำๆเลยตอนนี้นะฮะใครที่อยากได้เอามาเอาไปครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่เอิงไปตะเวนนะฮะกับทีมงานก่อนครับไปตะเวนดูก่อนครับว่ารถคันไหนที่ตัดโปรโมชั่นอีกราคาน่าฟังน่าใช้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นมารีวิวให้ครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.